ทุกคนครับ จากที่ในปัจจุบันได้เริ่มมีกระแสการเปรียบเทียบว่าการติดเชื้อฝีดาษลิงนั้น เหมือนกับการติดเชื้อ HIV เพราะอาการป่วยและลักษณะของการแพร่เชื้อนั้นมีความใกล้เคียงกัน แต่ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอย่างนั้นครับ วันนี้สวทขบอกอยากจะให้ทุกคนนะครับ มาลองฟังดูข้อมูลชุดนี้กันก่อนครับ อย่างแรกก็คือ แม้อาการป่วยของการติดเชื้อ HIV และการติดเชื้อฝีดาษลิงนั้น จะมีลักษณะที่คล้ายกัน นั่นก็คือ มีไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ต่อมน้ำเหลืองโต หนาวสั่น อ่อนเพลีย ผิวหนังเป็นผื่นขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งอาการป่วยเหล่านี้จะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ โดยในส่วนของโรคฝีดาษลิงนั้น ในช่วงท้ายของการติดเชื้อ ผื่นที่ขึ้นจะกลายเป็นตุ่มหนอง ตกสะเก็ดแล้วหลุดออกมา ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่จะสามารถหายเองได้ แต่ในส่วนของการติดเชื้อ HIV นั้น แม้อาการจะหายแล้ว หากไม่ทำการรักษาจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกกันว่าโรคเอดส์ครับ โดยในบางรายอาจจะไม่แสดงอาการใดๆ แต่จะทำให้ร่างกายนั้นภูมิคุ้มกันโรคลดต่ำลง และมีโอกาสติดเชื้อโรคฉวยโอกาสต่างๆ เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ วัณโรค ปอดบวมเป็นต้น และหากไม่ได้ทำการรักษาก็จะทำให้เสียชีวิตได้ครับ และในประเด็นถัดมาคือลักษณะของการติดต่อครับ โดยในการติดเชื้อ HIV นั้น จะติดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้สวมถุงยางอนามัย การใช้เข็มฉีดยา เข็มสักหรือเข็มเจาะร่างกายร่วมกัน การที่เลือด น้ำอสุจิ หรือน้ำหล่อลื่นช่องคลอดที่มีเชื้อ HIV ปนอยู่ สัมผัสกับแผลเปิดบนร่างกาย รวมถึงการติดต่อจากแม่สู่ลูกในระหว่างตั้งครรภ์และการให้นมบุตร ในขณะที่การติดเชื้อฝีดาษลิงนั้น อาจจะติดได้จากทั้งสัตว์สู่คนและจากคนสู่คนครับ อาจเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสโดยตรงกับตุ่มแผล หรือสารคัดหลั่งที่มีไวรัสอยู่ สัมผัสกับสิ่งของหรือวัตถุที่มีการเจือปนของไวรัสอยู่ เช่น ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า โทรศัพท์มือถือ หรือที่นอนของสัตว์ที่ติดเชื้อ การรับเชื้อผ่านจากแม่สู่ลูกในครรภ์ผ่านทางรก รวมไปถึงการรับเชื้อจากละอองฝอยในระหว่างที่พูดคุยกับผู้ป่วยที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย หรือการรับเชื้อจากละอองฝอยในกิจกรรมที่อยู่ใกล้ชิดกันมากๆ อย่างเช่น การกอดกัน จูบกัน หรือระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างที่โรค HIV ไม่สามารถแพร่เชื้อผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาเน้นย้ำว่า มาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สามารถใช้กับการป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ การเว้นระยะห่าง การกินอาหารปรุงสุก การไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น รวมถึงการหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีตุ่มหนองนะครับ หรือว่าผู้ป่วยต้องสงสัย รวมทั้งขอให้กลุ่มเสี่ยงนะครับ เพิ่มความระมัดระวังและลดการสัมผัสใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงกับคู่นอนที่ไม่รู้จักหรือคนแปลกหน้า เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อครับ หากมีอาการป่วยและสงสัยว่าตนเองนั้นติดเชื้อโรคฝีดาษลิงหรือไม่ สามารถติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ เพื่อทำการตรวจหาเชื้อได้ในทันทีครับ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคที่หมายเลข หนึ่งสี่สองสอง ครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขบอก